นี่ค่ะทุกคน นะคะ Schloss Heidelberg นะคะ Ein Kulturding Denkmal des Landes Baden-Württemberg นะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้พามาชม Schloss ชื่อ Schloss อะไร
Castle. Castle. Castle.
Castle นะคะนี่ค่ะ เรากำลังจะเดินไปชมกันนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน สวยงามมากนะคะทุกคน สวยค่ะ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ9 โมงกว่า ก็จะเย็นๆหน่อยนะคะเราขึ้นมาข้างบนนะคะ นี่ค่ะ ค่อนข้างนี้เขากำลังก่อสร้างนะคะ ข้างบนก็ นี่ค่ะทุกคนสวยมาก Schloss Castle นะคะ นี่ค่ะทุกคน สวยมากเนาะที่รัก
สวยเนาะ จริงๆ
นี่ค่ะเราก็ออกมาอยู่ด้านนอกแล้วนะคะนี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศค่ะ
And you also have a salon
ด้านนอกของ Schloss นะคะ
where you can find the biggest barrel of wine in the world.
นี่ แล้วเราก็จะมามองเห็นนะคะทุกคน เมืองไฮเดลเบิร์กเลยนะคะทุกคนเห็นไหม อันนั้นก็เป็นสะพานนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเมือง ไฮเดลเบิร์กนะคะทุกคนสวยมาก สวยค่ะทุกคนสวย สวยจริงๆนี่ค่ะ เรามา Schloss แล้วเราก็เดินออกมาข้างนอกนี่ค่ะ เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์อันสวยงามนะคะทุกคน นี่ สวยมาก นี่ค่ะเราก็เดินมาข้างในนะคะนี่ มาชมข้างในนะคะมีก็ อันนี้อะไรอ่ะเธอ
Hm? Weinfass. Für Wein.
ที่เขาใส่ไวน์หมักไวน์นะคะ นี่ค่ะเราก็จะเดินไปชมได้นะคะ ก็ยังอยู่ที่ Schloss เหมือนเดิมนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยงามนะคะ นี่เราจะไปดู museum นะคะ นี่ค่ะเราก็ออกมาจาก museum แล้วนะคะ ก็มาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะทุกคน นี่ ต้นไม้ดอกไม้สวยงามนะคะ เขียวขจีนะคะ เวลานี้นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศด้านนอกนะคะ เราก็ ชมกันเป็นบรรยากาศอันสวยงามนะคะ นี่ เจอกลุ่มทัวร์ไทยด้วยนะคะทุกคน นี่ สุดท้ายก็นี่คือทางเข้า Schloss นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราก็จะไปเดินที่ park นะคะ ต่ออีกนิดนะคะ ด้านนอกก็จะดูสวยงามแบบนี้นะคะทุกคนนี่เห็นไหม นี่แหละค่ะ
Heißt gesprengte Turm. Heißt der. The
Spring
Turm.
der Turm
Da ist ein Teil runtergefallen, siehst du?
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ก็ จบสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ